มีเลี้ยงกล้วยเลยเนี่ย ปีนต้นไม้เก่งนะเนี่ย
ใช่กล้วยเนี่ย ตีนเต่านี่
ดูท่าทางใช้ได้เลย
เฮ้ยมานี่โอ้คนนี้
ต้นฟันไม้ออกยังอ่ะ
แล้วไอ้เปียถักเนี่ยมา
ครับ หางส้มลงไหลเลย
ผิดคู่ผิดคู่ ไอ้นี่น้อยนัก
จะไหว เหรอ
ไปแล้วนี่จะนั่งคุกกันสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะตามไปตี
ภาพ เอาเป็นไงดำเนินการถึงไหน
สงสัยก็จะเป็นรุ่นนักต้มฟันไม้ไป เดี๋ยวก็ไปฉลับรถ เดี๋ยวกินมากก็ง่วงมาก
ทำเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรเลยไม่ได้เลย กินหยดน้ำอ่ะดูมือดิ ไหนมือแตก แหมบ่นหน้าดูเลยทำแค่นี้
ถ้าอาจารย์จะให้อะไรเป็นอย่าง
ใส่ดู
ก่อนจะกบเนี่ยต้องโยน
เองเลยนะ ปลูกป่าเองเลยนี่ วางปากกาวางช็อกมาจับจอก
ตรงใส่รหัสขอบคุณพร้อม3 4
โอ้ โห นั่นป่าชาวบ้านเลยนะไม่รู้อ่ะนั่นป่าชาวบ้านเลยนะลองพลาดหน่อยครับโอ้นี่อยู่ฐานไหนลองอธิบายวันนี้เป็นไงบ้าง้
วันนี ช่อง
ทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ฐานปลูกป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างครับผม
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย หลังจากเป็นครูแล้ว
ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างได้ประโยชน์
โรงเรียนไหนโรงเรียนไหนศูนย์อะไร
ของโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลครับ
ปลูกอะไรบ้าง
พื้นดินของเราได้มีอาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ
เราจะทำ
มันเหนื่อยแล้วยาย ปั๊มเลยนะ ยาวไปนู่น ดูเรื่องปั๊ม100 เมตร ปั๊มนี้ที่มาที่ไปก็ด้วยเด็กนักเรียนออกคนละ3 บาทหรือว่าปั๊ม3 บาท 3 บาทนี้เราก็จะได้ปั๊มตัวละพันกว่าบาท ส่วนจักรยานนี่มีผู้บริจาคก็เอามาทำเป็นพลังงานทดแทนโดยการ สูบน้ำ เข้ากับหัวสปริงเกอร์ และสายยางได้รับบริจาค จากศูนย์พลังงาน ก็ใช้ระยะทาง100 เมตร ก็จะมีรัศมีวงน้ำกว้าง ออกไปข้างละ2 เมตร โดยความยาว100 เมตร จุดสปริงเกอร์ที่ใช้ประมาณสัก30 ตัวสปริงเกอร์ ต่อหนึ่ง จักรยาน1ตัวต่อปั๊ม1ตัวก็จะ สามารถที่จะใช้รถน้ำได้โดยไม่ต้องใช้
ไม่ต้องเดินรถเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องเดินรถ ใช้มือหมุนก็ยังได้เลยนะ